มาเล่นกีฬาสีกันครับ บรรยากาศดีๆ อย่างนี้ต้องเล่นกีฬาสีกัน ออกกำลังกายกันครับ ใครชอบสีอะไรก็ เลือกเอาสีแดงสีเหลือง สีเขียว สีน้ำตาล น้ำเงินชมพูหรือสีดำหรือสีขาว หรือไม่ชอบกีฬาสี ชอบกีฬาอะไรก็ หาออกกำลังกายกันนะครับ บรรยากาศดีๆ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง